เนี่ยมันมีกี่ประเภทนะฮะแล้วแต่ละประเภทมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร ผมอธิบายอย่างนี้นะฮะเรื่องของด้ามมีดเนี่ยนี่ก็เป็นด้ามมีดชนิดหนึ่งเป็นเหมือนยางหล่อขึ้นมาคล้ายๆกับลายสานของพวกมีดญี่ปุ่นเห็นไหม เพราะทรงพวกนี้มันเป็นมันเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นมันเป็น Japanese ทันโต อย่างเงี้ยเขาก็มักทำให้มันคือคือมองไกลๆแล้วเฮ้ยมันเหมือนมีดนี่หว่าก็จับดูอ้างมันเป็นยางเพราะว่าต้นทุนเอ่อเรื่องราคาการวางราคาขายมันไม่ได้แพงมากเล่มนี้รวมค่าส่งประมาณพันร้อยถูกไหมก็ไม่แพงอะแต่ของแท้นะคุยนี่ของแท้นะครับเกียวโตสองทำที่ไชน่าแปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี โคซิลของแท้ นี่นะครับ มาทีนี้เรามาดูเรื่องด้ามมีดกันมีดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้กันทั้งโลกเพราะฉะนั้นแล้ว จากสมัยก่อนจนถึงปัจจุบันด้ามมีดเกิดจากสิ่งที่หาได้ตามธรรมชาติก่อน เอาแบบของที่มันของธรรมชาตินะส่วนปัจจุบันเนี่ยเป็นของสังเคราะห์ขึ้นมาก็ต้องเข้าใจตรงนี้เพราะเนื่องจากวันเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเทคโนโลยีเข้ามาในการผลิต สินค้าโภคภัณฑ์หลายๆอย่างขึ้นมามีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างขึ้นมาก็จะมีออกสินค้ามาเยอะๆๆๆมากขึ้นแต่ถ้าลากมาเลยมีดก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับพอลากมาปุ๊บก็เริ่มจากเขาทำเหล็กขึ้นมาได้แล้วเขาทำเหล็กให้มันแข็งได้ถ้าจะจับให้เข้ามือของที่จับเข้ามือมันควรจะเป็นลักษณะกลมๆใช่ไหมเพราะมือจากไอตัวมนุษย์เรามันกลมไง มันควรจะเป็นกลมๆหรือไม่ก็เป็นเรียวๆ ส่วนตัวถ้าเน้นใช้งานผมเลือกด้ามยางครับอ่า หลักการของมีดคือมันควรจะจับเข้ามือ บางคนก็ชอบให้มันหนึบโดยหลักการแล้วอ่ะเรานึกถึงเวลาเราฟันไม้ เราต้องใช้แรงถูกไหมพอเราใช้แรงเนี่ยมือกับของมันควรจะอยู่ติดกันปึ๊ก ปึ๊กเข้าไปโดยที่โค่นต้นไม้ได้โดยที่มีดมีดไม่หลุดจากมือไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อตัวเราและคนรอบข้างไม่ใช่ตัดตบมีดบินไปโน่นนี่ที่ไปเข้าบ้านเขาเฉาะหัวผู้ใหญ่บ้านตาย เราเรียกผู้ใหญ่บ้านกันใหม่เสียงบประมาณประเทศอีก ไม่เอาไม่เอามันควรจะเป็นแบบนั้นทีนี้แหละไอ้ความหนึบมือเนี่ยก็มือใครมือท่านเลยเขาก็จะมี วัสดุหลายๆอย่างมาให้ท่านเลือกใช้เลือกหาเลือกจับเอาเลยนะครับแล้วแต่คนจะชอบเพราะฉะนั้นไอ้พวกผลิตก็จะผลิตออกมาให้คุณเลือก แต่ก่อนมีไม้แม่งก็เอาไม้มา ไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งไม้เนื้อลายไม้งามตาไม้ไม้อนุรักษ์ไม้ผิดกฎหมายมันมีราคา มันเป็นไม้นี่ไม้ประดู่ลาย มันเป็นไม้ก็เลือกเอาก็ต้นไม้มันมีธรรมชาตินี่ใช่ป่ะ อ้าวผ่านไป มีไม้มีอะไรเรามีเขาอ้าวมีเขามีกระดูกสัตว์จะเป็นตัวอะไรอะฮิปโปโปโปเตมัสเป็นกวางเป็นลิงกระดูกเสือกระดูกเหี้ยอะไรแล้วแต่ปลาวาฬเกยตื้นเจอเหี้ยแล้วก็เอามาทำด้ามมีด ถูกไหมเพราะกระดูกมันแข็งไงมันฟอร์มรูปได้แล้วมันก็คงรูปอยู่ได้นานอายุมันก็เยอะเหมือนกันนะจะเป็น วัวควายสัตว์แล้วแต่หาแล้วแต่หาได้นี่คือธรรมชาติพอธรรมชาติเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนมาขุดน้ำมันขึ้นมาได้เอาแล้วโว้ยเจอน้ำมันแล้วมีน้ำมันขุดขึ้นมาใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ทำไงกลั่น กลั่นน้ำมันกลั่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 นออกมาเฮียสุดก็ยางมะตอย แล้วแต่คุณจะเอายางไปทำอะไรเลย ก็อุตสาหกรรมปิโตรเคมีก็ผลิตยางออกมาเอายางใช้ได้ไหมเฮ้ยมันหนึบมือดีนี่หว่าเฮ้ยยางมันหนึบมือดีเว้ยเฮ้ยฉีดโมนออกมาเออใช้ดีเว้ย ก็แล้วแต่ เฮ้ยหนึบมือแต่ไม่ค่อยมีมูลค่าอ่า ถ้าอยากมีมูลค่าก็คงไม่ต้องเอายางเอาเป็นอย่างอื่นไป ก็ว่าไปบางคนก็ซื้อไปดูให้มันงามตาบางคนก็ซื้อไปใช้งานแบบคุณวิทูไงผมชอบด้ามยางมันหนึบมือดีก็แล้วแต่อ่านี่ ซี อาร์ เค ที เจตติสันหกหนึ่งสามศูนย์นี่ ซี อาร์ เค ที หกหนึ่งสามศูนย์เอ้ยด้าม stainless steel สวยดีว่าชอบอ่าแล้วแต่นายเออครูผมชอบด้ามประมาณอย่างนี้เลยเนี่ย มีให้เลือกอีกไหมเนี่ย นี่เปิดก็ลื่นดีนะครับแต่ถ้าใช้งานอย่างเงี้ยเวลาเหงื่อมันออกมันจะลื่นนะ มันก็ไม่เหมาะกับใช้งานหนักผมไม่ใช้งานหนักอยู่แล้วผมซื้อไปพกเล่นๆให้มันดูงามตาผมชอบอย่างนี้ ก็ซื้อไปได้ถูกไหมเฮ้ย มันมีสีอื่นไหมอะสแตนเลสมันทำสีไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเอ่ออลูมิเนียมอลลอยมัน anodize สีได้นี่ก็เปลี่ยนเป็นด้ามอลูมิเนียมอลลอยไปก็เป็นโลหะเหมือนกันลื่นมือไหมก็ลื่นมือเหมือนอันเนี้ย ใช่ป่ะเพราะผิวสัมผัสมันลื่นไง คุณโอเคไหมอ่ะเฮ้ยผมโอเคผมชอบมันสวยดีอ่าว่าไปต่อนะฮะ เล่าเรื่องผ่านเครื่องมือแล้วกันอันนี้